คุณชายสบายสบายสวัสดีครับ อันนี้คือเป็นต้นสตรอเบอรี่ที่ผมเพาะด้วยเมล็ดนะครับ ระยะเวลากว่าจะมาเป็นขนาดนี้คือประมาณตอนนี้ <laughs> ระยะประมาณ 5 เดือนนะครับ ซึ่งมันโตได้แค่นี้เองนะครับ คือผมก็ไม่ได้บำรุงอะไรมากมาย คือปล่อยแบบ รดน้ำอย่างเดียวนะครับ ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย ไม่ค่อยได้อะไรเลยนะครับ ไม่ได้เร่ง ไม่ได้อะไร คือปล่อยแบบ ธรรมชาตินะ ธรรมชาติซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ บางวันก็ไม่ได้รดน้ำนะครับ แต่ก็ยังโตมาได้ขนาดนี้ ไอ้ส่วนที่ก้านใบที่ตัดไปนี่นะครับ มันเป็น มันเจอ เพลี้ยไฟนะครับ ผมก็เลยตัดใบทิ้งไป นะครับ ตั้งแต่เพาะ แบบ 20-30 เมล็ดนะครับ เนี่ยเหลือหนึ่งต้นนะครับ หนึ่งต้นแล้วก็อีกต้นหนึ่งคือเหลือ2ต้นนั่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมมันโดนเพลี้ยไฟนะครับ แต่มียอดใหม่หมดละ เดี๋ยวผมจะต้องตัดนี้ทิ้งไปนะครับ นี่เป็นต้นที่2จากที่ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณ9ต้น 10 ต้นนะครับ เหลืออยู่2ต้นเนี่ยที่เห็นเนี่ยอัปเดตให้ดูนะครับ เพาะมาได้ประมาณ5เดือนนะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ <laughs> 2ต้นที่เหลือนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ป่า ดอกสีขาวที่กินได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้คอยบำรุงอะไรนะครับ ปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใส่ <laughs> น้ำก็ไม่ค่อยได้ลด มันก็จะโดนน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เหี่ยวแห้งไปตามกาลเวลานะครับ หลายต้นนะครับ อันนี้คือแบบเนี่ย ไม่ค่อยได้ดูแล แต่ก็ปล่อยไว้แบบ รดน้ำมั่งไม่รดน้ำมั่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นไหลของสตรอเบอรี่ป่านะครับ เยอะ เยอะมาก นี่นะครับ ไหลมัน ซึ่งผมก็ไม่ได้ลองไว้เลยนะครับ มันเยอะ ไหลมันเยอะมากครับ เนี่ย ก็แล้วก็เพาะง่ายครับ สตรอเบอรี่ป่านี้นะครับ ดอกสีขาวไม่เหมือนดอกสีเหลือง ดอกสีเหลืองอันนั้นก็ไหลเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ง่ายเหมือนกันนะครับ อันนี้คือแบบเอาไปขยายได้เลยนะครับเนี่ย มีเยอะนะครับ ผมได้มานานแล้วครับ ต้นแม่พันธุ์ก็คือต้นนี้นะครับ เหลืออยู่ต้นเดียวก็มีไหลออกมา ผมก็เอาไหลจากต้นนี้นะครับ จากสตรอเบอรี่ป่าต้นเนี้ย ขยายเนี่ยจน ทั้งหมดที่เห็นนี่นะครับ มีคนเคยมาขอก็ผมก็ให้ไปนะครับ <laughs> มานี่ดิดูตรงนี้ดีกว่าเนี่ยสตรอเบอรี่เป็นพันธุ์พระราชทาน 80 นะครับ ซึ่งก่อนเนี่ยผมเคยเพาะไว้เยอะนะครับ มันโดนเพลี้ยไฟไปผมก็เลยมาเริ่มมาเพาะใหม่ ผมก็ไม่ได้ไปหาซื้อ ไหลหาอะไรครับ ผมก็มาเอาเมล็ด จากข้างๆผลที่ซื้อมากินนะครับ มาแคะแล้วมาแช่น้ำจนรากงอก แล้วก็เอามาลงดิน แล้วก็เนี่ยดูแลเนี่ย5 เดือนนะ เนี่ยได้แค่นี้เองนะครับ มันโตช้านะครับ แต่ถ้าเกิดโตแล้วก็ตอนนี้ถ้ามีไหลมีอะไรมาก็ทีนี้เราก็จัดการทำการขยายพันธุ์ได้เลยนะครับ ดูแลตามปกติ นะครับวิธีการดูแลก็กลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นไหลสตรอเบอรี่ป่านะครับนี่ อันนี้เป็นพันธุ์พระราชทาน 80 นะครับ โอเคครับผมก็จบคลิปเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามมาดูกันด้วยนะครับผม ถ้าสงสัยอะไรเกี่ยวกับสตรอเบอรี่ก็เม้นใต้คลิปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ